สาธุสาวันทาใส่เก้า
สาธุสาวันทาใส่เก้า
ขอกราบเท้าพระบาทราชา
ขอกราบเท้าพระบาทราชา
ถึงเวลาเดือนหกออกใหม่
ถึงเวลาเดือนหกออกใหม่
ทั่วไพร่ฟ้าเมืองยโสธร
ทั่วไพร่ฟ้าเมืองยโสธร
ขอยกกรวันทาเหนือเกศ
ขอยกกรวันทาเหนือเกศ
ให้ภูเบศรสมราชเจริญ
ให้ภูเบศรสมราชเจริญ
เป็นชาติเงินชาติทองคุ้มภัย
เป็นชาติเงินชาติทองคุ้มภัย
ได้เป็นใหญ่ในโลกโลกา
ได้เป็นใหญ่ในโลกโลกา
มีเวลาเยี่ยมยามถามข่าว
มีเวลาเยี่ยมยามถามข่าว
ทั่วเผ่าไพรเหนือใต้อีสาน
ทั่วเผ่าไพรเหนือใต้อีสาน
ขอไพร่พานทั้งหลายอย่าท้อ
ขอไพร่พานทั้งหลายอย่าท้อ
พวกพี่น้องเมืองคนกายัน
พวกพี่น้องเมืองคนขยัน
พร้อมเพรียงกันถวายพระบาทไทย
พร้อมเพรียงกันถวายพระบาทไทย
ขอให้ได้สมมาสมหมาย
ขอให้ได้สมมาสมหมาย
ขอถวายละพระพรนี้เพื่อ
ขอถวายละพระพรนี้เพื่อ
เปิดวันนี้มีมาก่อนใหม่
เปิดก่อนนี้มีมาก่อนใหม่
โอ้ไล่ไล่บั้งไฟหางกา
โอ้ไล่ไล่บั้งไฟหางกา
เอมาบ้านเมืองยโสธร
เอมาบ้านเมืองยโสธร
สา อ่อนซ้อนทางบั้งไฟใหญ่
ตาอ่อนซ้อนทางบั้งไฟใหญ่
เพิ่นตั้งไว้ยาพ่อกำนัน
เพิ่นตั้งไว้ยาพ่อกำนัน
คนสำคัญมีหลายล้นเหลือ
คนสำคัญมีหลายล้นเหลือ
บ่ขึ้นบ่อื่นตำบลนาเวียง
บ่ขึ้นบ่อื่นตำบลนาเวียง
มีชื่อเสียงละเป็นประวัติศาสตร์
มีชื่อเสียงละเป็นประวัติศาสตร์
คนฉลาดมากกว่าแดนใด
คนฉลาดมากกว่าแดนใด
ศรีวิไลละพากันแหนแห่
ศรีวิไลละพากันแหนแห่
มาจอดแวของกลุ่มนางรำ
มาจอดแวของกลุ่มนางรำ
เป็นผู้นำเอาบั้งไฟมาแข่ง
เป็นผู้นำเอาบั้งไฟมาแข่ง
ชิงตำแหน่งรางวัลขันทอง
ชิงตำแหน่งรางวัลขันทอง
ผู้ตีกลองกะทั้งโยทั้งยอด
ผู้ตีกลองกะทั้งโยทั้งยอด
ทั้งผู้ฟ้อนดอกคาว่าแขน
ทั้งผู้ฟ้อนดอกคาว่าแขน
มีเสียงแคนเสียงกลองเสียงปี่
มีเสียงแคนเสียงกลองเสียงปี่
ฟ้อนอยู่ที่เมืองยโสธร
ฟ้อนอยู่ที่เมืองยโสธร
ตาอ่อนซ้อนบั้งไฟการฟ้อน
ตาอ่อนซ้อนบั้งไฟการฟ้อน
ว่าพี่น้องมาเบิ่งเป็นแถว
ว่าพี่น้องมาเบิ่งเป็นแถว
เสียงเซลเซลพากันชมชื่น
เสียงเซลเซลพากันชมชื่น
บั้งไฟหมื่นคณะของเฮา
บั้งไฟหมื่นคณะของเฮา
ขึ้นบ่เซาไปเทิงชั้นฟ้า
ขึ้นบ่เซาไปเทิงชั้นฟ้า
ขึ้นไปว่าขอฟ้า ขอฝน
ขึ้นไปว่าขอฟ้าขอฝน
ในสกลละเมืองคนไทยลุ่ม
ในสกลละเมืองคนไทยลุ่ม
ให้ที่ซุ่มได้ทำไร่ทำนา
ให้ที่ซุ่มได้ทำไร่ทำนา
คันเบิดบ่มีสิมีมาก่อนใหม่
เบิดบ่มีสิมีมาก่อนใหม่
เรื่องนั้นใดกะต่อทางอาที
เรื่องนั้นใดกะต่อทางนี้
มีวิธีอยู่ในมือแทน
มีวิธีอยู่ในมือแทน
ขึ้นมาแล่นมาแข่งขอคำ
ขึ้นมาแล่นมาแข่งขอคำ
ตาดำดำละอยู่เทิงปลายงิ้ว
ตาดำดำละอยู่เทิงปลายงิ้ว
ทั้งมีคิ้วเหลียวเบิ่งตานาง
ทั้งมีคิ้วเหลียวเบิ่งตานาง
สีสำอางกะเหลียวเห็นอยากได้
สีสำอางละเหลียวเห็นอยากได้
เลยแต่งให้เฒ่าพ่อนายพราน
เลยแต่งให้เฒ่าพ่อนายพราน
ใจสามานยิงตาหอกดอน
ใจสามานยิงตาหอกดอน
เป็นตาบอนของท้าวพังอาที
เป็นตาบอนของท้าวพังอาที
มีฤทธีบ้านเมืองเลยลง
มีฤทธีบ้านเมืองเลยลง
จมอยู่พื้นเอิ้นว่าหนองหาน
จมอยู่พื้นเอิ้นว่าหนองหาน
เป็นตำนานเล่ามาปางก่อน
เป็นตำนานเล่ามาปางก่อน
ขอโจะไว้สาก่อนทางก่อน
ขอโจะไว้สาก่อนทางก่อน
โจะไว้ก่อนเด้อ โจะก่อนไว้ก่อน
โจะไว้ก่อนเด้อ โจะก่อนไว้ก่อน
คันโจะไว้ก่อนเด้อ โจะก่อนไว้ก่อน
นี่คือ อำเภอทรายมูล นะเป็นทีมที่ 7 แล้ว โดยท่านนายอำเภอนันทิยา ภูทวี พร้อมกับทีมงาน เป็นนายอำเภอที่สวยที่สุดในประเทศไทย จริงไหมท่านนายอำเภอแอ๋ว มี